นะครับออกโมเดลใหม่กันนะครับ สิ้นปีที่ผ่านมานะครับจนถึงสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายรถ EV นะครับ EV วันนี้เนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมีเฉพาะรถที่เป็นรถซีดานนะครับกระบะยังไม่มีนะครับ ถ้าเรามองรถซีดานที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับปีที่ผ่านมายอดขายรถเนี่ยนะครับรถ EV เนี่ยคือ 20% ของรถซีดานไปแล้วนะครับ แปลว่าทุก100คันเนี่ยที่ขายเนี่ยนะครับจะเป็นรถ EV ไปแล้ว20นะครับ แนวโน้ม จะสูงขึ้นนะครับแต่จะถึงจุดอิ่มตัวที่เท่าไหร่เนี่ย คาดการณ์กันไว้ว่าที่อาจจะที่ประมาณสัก 30% ของรถใหม่ที่เป็นซีดาน จะเป็นรถ EV นะครับก็จะมี step อีก step หนึ่งซึ่งณวันนี้เนี่ยนะครับ ค่ายรถญี่ปุ่นที่เป็นรถสันดาปเนี่ย ก็ยังดูเชิงอยู่นะครับว่าจะมีโมเดลมีรุ่นไหนโมเดลไหนมาต่อสู้ได้ไหมนะครับในขณะเดียวกันค่ายรถญี่ปุ่นค่ายรถจีนเองเนี่ยนะครับที่เป็นที่มุ่งเน้นกับตัว EV เนี่ย ก็ยังมี อีก2แบรนด์ที่เตรียมตัวจะเข้ามาอยู่นะครับจะกลางปีนี้หรือจะเป็นปลายปีนี้อันนี้เขาก็อุบไว้อยู่นะครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่แต่มาแน่ๆอีก2แบรนด์นะครับ ทีนี้พอเรามาดูในส่วนของตัว EV นะครับในแง่ของคปภ.เองนะครับหรือหน่วยงานกำกับของเราเองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับว่าพอมันเป็นรถ EV เนี่ยแล้วเราไปใช้ กรมธรรม์ประกันรถยนต์ปกติเนี่ย มันจะตอบโจทย์อะไรขนาดไหนนะครับแล้วมันมีช่องโหว่หลายประเด็นอยู่นะครับก็เลยมีการ ออกคำสั่งนะครับที่ 47/2566 ออกมานะครับประกาศให้ใช้ มีข้อความและก็พิกัด อัตราเบี้ยนะครับของกรมธรรม์รถยนต์ไฟฟ้าออกมาโดยเฉพาะนะครับ โดยประกาศออกมาแล้วนะครับบอกว่ามีผลบังคับตั้งแต่1 มกราคม ปีนี้นะครับปี 67 เริ่มมีผลบังคับ แต่ วันที่ประกาศเนี่ยคือวันที่ 12 ธันวาคม ไม่มีบริษัทไหนเตรียมตัวทันเลยนะครับประกาศเสร็จปุ๊บบอกมีผลเริ่มวันที่1นะครับ แต่ ให้เวลาถึง 31 พฤษภาคม แต่หลัง 31 พฤษภาคมรถไฟฟ้าทุกคันต้องออกเป็นกรมธรรม์ใหม่เท่านั้น นะครับ มีผลวันที่ 1 ให้เวลา จนถึง 31 พฤษภาคม 180 วันนะครับตีประมาณนั้นนะครับแล้วหลังจาก 180 วันไปแล้ว กรมธรรม์ไฟฟ้าทุกกรมธรรม์จะต้องเป็นกรมธรรม์ใหม่ ประเภทใหม่เท่านั้นนะครับ ถามว่ามีผลอะไรกับเราไหมมีผลเยอะนะครับ ถ้ามีใครที่ตามโซเชียลเยอะๆเนี่ยก็จะมีคน forward มีนู่นมีนี่นะครับ ในรายละเอียดสรุปถูกบ้างผิดบ้างเพราะผมก็เห็นหลายตัวนะครับบางอันก็สรุปถูกบางอันก็สรุปผิดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไหนๆมีโอกาสมาเจอกันแล้วเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ว่าในมุมมองหรือสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างและผลกระทบ จะมีอะไรกับทางพี่ๆทุกคนบ้างนะครับ ประเด็นแรกนะครับที่อยากให้รู้ก่อนนะครับคือหลายคนถามนะครับว่า รถไฟฟ้าคืออะไรนะครับ รถไฟฟ้าคือรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ขับเคลื่อน 100% เท่านั้น นะครับเพราะก่อนหน้านี้มีคนคุยกันว่านิสสันคิกล่ะ นิสสันคิกคือ นิสสันลีฟโทษทีครับนิสสันลีฟเอาน้ำมันมา generate ไฟฟ้าแล้วใช้ไฟฟ้าขับเคลื่อนถือเป็นอะไร มันคือไฮบริดนะครับในมุมมองของกรมธรรม์นี้มันคือไฮบริดเพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่มีการเติมน้ำมันเลยแบตเตอรี่ 100% ขับชาร์จแบตเติมแบตชาร์จแบตอย่างเดียวไม่ได้มาเติมน้ำมันถือว่าเข้าข่ายของกรมธรรม์นี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริดหรือจะเป็น เชื้อเพลิงนะครับพวกนี้จะเป็นใช้กรมธรรม์เก่าเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นรถไฟฟ้า 100% จะถูกใช้กรมธรรม์ ประกันรถยนต์ตัวใหม่ซึ่งเป็นประกันของรถไฟฟ้านะครับ กรมธรรม์ฉบับนี้นะครับ ที่ออกมานะครับณวันที่ประกาศเนี่ย ประกาศให้มีพิกัดเฉพาะรถ4ประตูเท่านั้นนะครับคือรถซีดาน กระบะส่วนบุคคล นะครับ ไม่รวมถึงรถประเภทอื่นยังไม่มีพิกัดถามว่ามีไหม มีนะครับแต่ยังไม่ใช่รอบนี้อาจจะเป็นรอบปลายปีนะครับจะประกาศต่อไป ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกไฟ รถทรัคที่เป็นรถ10ล้อที่เป็นรถไฟฟ้าวันนี้วิ่งแล้วนะครับรถที่เป็น รถบัสรถโดยสารไฟฟ้าอันนี้ก็มีแล้วแต่ยังไม่มีพิกัดของตัวมันเองนะครับเพราะงั้นคปภ.รับทราบแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเขาอยากจะผลักดันตัวรถ โดยสารออกมาก่อนนะครับเพราะงั้นโดยสารประเภทที่ออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งประเภท1ประเภท2ประเภท3นะครับพิกัดใหม่ที่จะออกมาของเดิมเราอาจจะคุ้นกันคุยกันว่าเป็น110นะครับ120ก่อนหน้านี้มันเคยมีพิกัดออกเคยมีรถไฟฟ้าออกมาช่วงแรกๆแล้วก็เติม E ไปข้างหลัง 110E 120E แต่พอเป็นพิกัด ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าฉบับตัวใหม่เนี่ยนะครับรหัสจะถูกเปลี่ยนเป็น E11 กับ E12 นะครับพรบยังเหมือนเดิมนะครับงั้นเวลาเราคุยกันในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่ง พี่ๆอาจจะต้องบอกทีมงานนะครับว่าเฮ้ยรหัสมันมีการเปลี่ยนนะต่อไปถ้าเป็น E ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเราเรียกกันว่า E11 E12 นะครับ มันไม่เดิน <laughs> ต้องใช้อันนี้นะครับ ทีนี้สาระสำคัญนะครับของกรมธรรม์ที่แตกต่างจากกรมธรรม์ปัจจุบันนะครับ ข้อแรกเลย เป็นกรมธรรม์ระบุผู้ขับขี่เท่านั้น นะครับ เฉพาะที่เป็นรายบุคคลนะครับ ที่เป็นชื่อบริษัทอันนี้ก็ยังเป็น unnamed ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นชื่อบุคคลเป็นเจ้าของ ระบุผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ อันที่สองที่แตกต่างนะครับ คือมีการกำหนดค่าเสื่อมของแบตเตอรี่ชัดเจน ในอดีตเนี่ยมันไม่ได้มีการเขียนนะครับ มันก็คือชดใช้กลับคืนสู่สภาพเดิมก่อนทำประกันภัย คำถามคือสภาพเดิมคืออะไรครับ แบตเตอรี่ มันก็มีการถกเถียงกันว่าสภาพเดิมคืออะไร เพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันก็เลยมีการคุยกันนะครับ คปภ.ก็เลยกำหนดนะครับ ตารางค่าเสื่อมที่ชัดเจน จะได้ไม่ต้องถกเถียงกันนะครับ ประเด็นที่3นะครับ ประเด็นเรื่องของส่วนลดประวัติดี เมื่อก่อนเราคุยกันว่าส่วนลดประวัติดี 20 30 40 50 นะครับ ตอนนี้นอกจากส่วนลดประวัติดีแล้วเนี่ย เรายังมีส่วนลดพฤติกรรมผู้ขับขี่ด้วย นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่อนาคตคปภ.อยากที่จะผลักดันให้กรมธรรม์รถยนต์ไปในทิศทางนี้หมด นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะครับ ส่วน ที่ 4 ที่แตกต่างเพิ่มขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะมีสลักหลังเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ คือเรื่องของสลักหลังคุ้มครองเครื่องชาร์จนะครับ ที่บ้านเนี่ยครับ ไปซื้อมาซื้อรถมาเสร็จติด wall charge ที่บ้าน อันนี้ขยายความคุ้มครองไปได้นะครับ แล้วก็สามารถขยายความคุ้มครองเนี่ย ไปถึงแบตเตอรี่ได้นะครับ คือสามารถซื้อ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าแบตเตอรี่ replacement นะครับ คำว่าแบตเตอรี่ replacement คืออะไร เดี๋ยว ในรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูประเด็นแรกก่อนครับ เลย งั้นไม่กดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้คนกดดีกว่า เพราะดูแล้วกดมันไกลไปนิดนึงนะครับ กรมธรรม์ระบุผู้ขับขี่นะครับ จากเดิมนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยระบุได้นะครับ 2 ท่าน แล้วก็สามารถซื้อแบบไม่ระบุผู้ขับขี่ได้นะครับ ของใหม่ที่อยู่ทางด้าน ขวานะครับ ซ้ายนะครับ ที่ด้านซ้ายคือรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกตอนแรกคือสามารถระบุ ต้องเป็นกรมธรรม์ระบุผู้ขับขี่เท่านั้น ถ้าเป็นส่วนบุคคลนะครับ และระบุได้ถึง 5 คน นะครับ สามารถระบุได้ถึง 5 คน โดยหน้าตารางกรมธรรม์เนี่ยนะครับมันจะมีช่องนะครับอยู่ผู้ขับขี่ที่ 1 ผู้ขับขี่ที่2นะครับถ้าเกินกว่า 2 คนจะไประบุ ในเอกสารแนบเขาเรียกว่ารยฟ.รถยนต์ไฟฟ้า รยฟ.07 นะครับ งั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่ากรมธรรม์ฉบับ ใหม่ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเวลาขาย ต้องขอข้อมูลผู้ขับขี่ เพราะมันเป็นการระบุชื่อทุกคน นะครับคปภ.กำหนดว่าต้องเอา เลขที่บัตรประชาชนมานะครับหรือใบขับขี่มันก็จะมีเลขที่บัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับต้องเอาข้อมูลพวกนั้นมาเพราะว่าอะไรเราต้องเอามาออกกรมธรรม์ออกกรมธรรม์เสร็จปุ๊บบริษัทประกันภัยต้องนำส่งคปภ.เขาจะมีฐานระบบฐานข้อมูลกลางเพื่อไปประมวลพฤติกรรมผู้ขับขี่ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแปลว่าขั้นตอนการทำงานของทุกท่านเนี่ย จะเพิ่มเติมมากขึ้น แต่เราเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะพิกัดใหม่กำหนดมาเป็นแบบนั้น นะครับ ประเด็นที่2นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นปัญหาของบริษัทประกันภัยคืออย่างที่ไฮไลท์นะครับมันจะมีเรื่องของราคารถยนต์ณวันทำประกันภัยเมื่อก่อนเราไม่ต้องถามเอาทุนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เป็นหน้าที่บริษัทประกันภัยละถ้าจะให้ หน้าตารางครบถ้วนนะครับเราต้องไปหาซื้อข้อมูลมาเติมให้มันเรียบร้อยนะครับจะได้นำส่งข้อมูลได้ ต่อไปนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับประเด็นที่2ที่ผมจั่วไว้เรื่องของแบตเตอรี่นะครับวันนี้เนี่ยนะครับแบตเตอรี่มีการกำหนดค่าเสื่อมชัดเจนละนะครับคือไม่เกินรถไม่เกิน1ปีหรือรถใหม่เนี่ยนะครับไม่มีการคิดค่าเสื่อม นะครับ แต่เมื่อเป็นปีที่2เนี่ยมันจะลดทุก 10% ไปเรื่อยๆจน5ปี มันก็จะแคปอยู่ที่ 50% จะไม่มีการลดละนะครับแปลว่าอะไรแปลว่า วันนี้รถยนต์ออกมาราคา1ล้านบาทนะครับ ราคาแบตเตอรี่วันนี้อยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 นะครับต่อ รถ โดยเฉลี่ยนะครับประมาณนี้ 450,000 ถึง 600,000 แล้วแต่นะครับ ชนตู้ม มาเราอย่าว่าชนเลยเพราะถ้าชนตู้มมันคือ total loss แล้วกันนะครับเอาว่าขับ ขึ้นหลังเต่า ขูด วันนี้แบตเสียนะครับ เคสมันแตกคือกล่องเนี่ยที่เคลือบที่บรรจุแบตเนี่ยมันแตก แล้วผู้ผลิตเวลาขายวันนี้นะครับบางรุ่นขายแยกบางรุ่นขายรวม เขาบอกว่าถ้าซื้อกล่องต้องซื้อแบตใหม่ด้วย แปลว่าอะไรครับแปลว่า เคลมเนี่ยนะครับสินไหมที่มันเกิดขึ้นคือขึ้นหลังเต่าขูด ตัวกล่องแตก เปลี่ยนแบตทั้งก้อนนะครับ ถ้าเป็นปีแรก บริษัทประกันก็เปลี่ยนแบตทั้งก้อนแล้วก็เอารถไปขับต่อ พอเป็นปีที่2นะครับ เปลี่ยนแบตตัวใหม่ 600,000 บาทนะครับ ปีที่2ค่าเสื่อมลด 10% ถูกไหมครับแปลว่า 600,000 ลดไป 60,000 บริษัทประกันจ่าย 50,000 540,000 ลูกค้า จ่ายเพิ่มอีก 60,000 นะครับถ้าจะซื้อแบตใหม่ ซึ่งวันนี้แบตมือสองในเมืองไทยยังไม่มี นะครับประเด็นนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ มันต้องมีความชัดเจนว่า ทำไมต้องมีค่าเสื่อมไม่งั้นมันจะเกิดอาการถกเถียงกันนะครับ แล้วก็จะพ่วงไปถึงประเด็นที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการซื้อความคุ้มครองแบตเตอรี่ได้คือเราสามารถซื้อกลับไปที่ 100% ได้ อันเนี้ยคือสิ่งที่ กรมธรรม์นี้ดีไซน์ขึ้นมาแล้วในกรมธรรม์ปัจจุบันมันไม่มี เราสามารถซื้อสลักหลังเพิ่มได้ว่าขอคุ้มครองแบตเตอรี่ 100% นะครับแปลว่าอะไรบริษัทประกันก็จะเก็บเบี้ยในส่วนที่จะต้องจ่ายกลับไปถึง 100% เพราะงั้นในกรณีนี้ถ้ามีการซื้อแบตเตอรี่ replacement ไว้ ปีที่2แทนที่จะต้องควักเงิน 60,000 บริษัทประกันก็จ่ายครบ 600,000 ตามเดิมซื้อแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ ดูปี2มันก็ยังโอเคนะคำถามคือพอปี3แบตเตอรี่ราคาไม่ลงอีก 600,000 เท่าเดิม หาย 20% 120,000 แล้วนะครับ ปี4อะครับ ปี4ลดไป 30% ถูกไหมครับ พอปี5ลดไปเท่าไหร่ลดไป 40% คือ ในมุมมองตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยมีการทำว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เวลาเรากรมธรรม์ประกันชุดนี้ มันควรจะซื้อแบตเตอรี่ replacement เข้าไปนะเพราะมันเป็นความเสี่ยงและแบตเตอรี่วันนี้มันแพงจริงๆนะครับอย่างที่เรารับประกันภัยตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราเจอกรณีแบบนี้นะครับอย่างน้อยผมว่าน่าจะ 5-6 คันเข้าไปแล้วล่ะนะครับไปขึ้นหลังเต่ามั่ง ถอยชนฟุตบาทสูงขูดเคสแตกอย่างเงี้ยโดนอย่างเงี้ยประจำนะครับแล้วก็หนูกัดอันเนี้ยมีนะครับ แช่น้ำวันนี้เรายังไม่เจอเยอะ นะครับแช่น้ำเรายังไม่เจอเยอะโชคดีว่ากรุงเทพยังไม่มีน้ำท่วมใหญ่อย่างนั้นนะครับแต่อย่างภาคใต้ที่เราเจอมาเนี่ยนะครับ คือแช่ระดับที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ total loss ถ้าเป็นรถปกตินะครับแต่ปรากฏว่าพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแช่ระดับ ที่ยังไม่ total loss คือยังไม่ถึงคอนโซลยังต่ำกว่าคอนโซลเนี่ยแต่มันดันข้ามวัน เจ๊งเหมือนกันครับ ไอ้ที่เขาบอกว่า กันน้ำ ระดับ IPV อะไร4 5 7อะไรทั้งหลายเนี่ย ไม่รอดครับพอข้ามวันก็ไม่เอาไม่อยู่แล้วครับงั้นแปลว่ารถมันจากเดิมเนี่ยซึ่งเราสามารถแช่น้ำระดับถึง เลยท้องรถขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเข้าในตัวรถเนี่ย ก็ยังไม่เป็นไรกับเครื่อง แต่พอเป็นรถไฟฟ้ามัน หลายยี่ห้อมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะเหตุการณ์ที่ภาคใต้เมื่อสักประมาณ Q4 ที่ผ่านมานะครับประมาณปลายปีที่ผ่านมามันก็เห็นแล้วว่ามันเริ่มน่ากลัวแล้วจริงๆต่อไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นที่มันจะเพิ่มความ สับสน ให้กับลูกค้าณวันที่เกิดเหตุตัวนี้ด้วยนะครับ ประเด็นของมันก็มีอยู่ว่า กรมธรรม์บอกไว้ว่า ถ้าเราซื้อ แบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนให้ลูกค้า นะครับและลูกค้าไม่ได้ซื้อแบตเตอรี่ replacement นะครับ เราบอกว่าเราคิดค่าเสื่อมเขา 10% สมมุติรถปีที่2นะครับรถปีที่2คือ 10% นะครับ กรมธรรม์บอกไว้ว่าในกรณีถ้าซากตัวนั้นเนี่ย เอาไปขาย ได้เงินมาเท่าไหร่ต้องแบ่งสัดส่วนคืนให้กับ ผู้เอาประกันด้วย เพราะเขามีรับ 10% ในความเสี่ยงตรงนั้นอยู่ กรมธรรม์มันว่าไว้อย่างนั้นนะครับบนหลักการเนี่ยดี ถูกต้องมาก แฟร์ คำถามคือ แล้วแบตเตอรี่ที่ขายมันขายราคาไม่มาตรฐานนะครับ ถ้าเพื่อนเหตุการณ์เดียวกันบอกว่าเฮ้ยผมขายแบตเตอรี่ได้มา 300,000 บาทเนี่ยประกันคืนผม 30,000 10% คืนผม 30,000 เคสของตัวเองปรากฏว่าขายแบตเตอรี่ได้ 80,000 บาท บริษัทประกัน ทำไมเคสฉันขายได้ 300,000 ทำไมเคสฉันขายได้ 80,000 บาทเอง คือมันยังไม่มีราคามาตรฐานหรือบริษัทที่รองรับการซื้อกลุ่มนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะงั้นปัญหาเนี้ยนะครับมันเป็นปัญหาละว่าเราเห็นแล้วว่ามันจะมีปัญหานะครับ ในแง่ภาพรวมของธุรกิจประกันภัยเนี่ยเขาก็พยายามคุยกันอยู่ว่าจะกำหนดแนวทางตรงนี้ยังไง นะครับงั้นอันเนี้ย เรายังไม่เจอปัญหาวันนี้หรอกกรมธรรม์ตัวนี้ออกไปกลางปีนะครับ สักพักหนึ่งมันจะเริ่มเห็นปัญหานะครับถ้าลูกค้าไม่โวยวายอะไรก็เชื่อบริษัทประกันมันก็จะไม่มีประเด็นนะครับว่าเราขายมาเท่าไหร่เราก็คืนนะครับ แต่ถ้าเขาเริ่มมีคนมาโพสต์นู่นโพสต์นี่เยอะๆมันจะเริ่มเขวเอ๊ะทำไมคนนั้นขายได้ 300,000 ทำไมบริษัทนี้ขายได้แสนเดียว สภาพความเสียหายมันไม่เหมือนกัน บริษัทที่รับซื้อไม่เหมือนกันมันไม่มีราคากลางอยู่ณวันนี้นะครับงั้นประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ ยังไม่มี แนวทางที่ชัดเจนว่าจะทำยังไงให้ ข้อโต้แย้งตรงนี้มันลดลง นะครับงั้นอันนี้ก็ แจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนว่าเป็นประเด็นแน่ๆนะครับแต่จะเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นเล็กอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันสักประมาณปีหน้าเราจะเริ่มเห็นนะครับ